สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ประธานกิตติมศักดิ์บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือและประธานกรรมการบริษัทเบทาโกรโฮลดิ้งจำกัดดรชัยวัฒน์ แต้ไพสิฐพงษ์ได้ถึงแก่กรรมณโรงพยาบาลรามาธิบดีสิริอายุ แปดสิบแปด ปี โดยพิธีบำเพ็ญกุศลดรชัยวัฒน์จะจัดขึ้นที่ศาลาหนึ่งวัดเทพศิรินทราวาสโดยในเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สามสิบ มิถุนายนจะมีพิธีรดน้ำศพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม โดยจะมีการสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันถึงวันที่ หก กรกฎาคมและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ แปด กรกฎาคม โดยดรชัยวัฒน์ แต้ไพสิฐพงษ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจของเบทาโกรมาตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนถึงปัจจุบันโดยวิสัยทัศน์และมุมมองที่เล็งเห็นว่าอุตสาหกรรมเกษตรและปศุสัตว์เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาไปสู่ธุรกิจอาหาร ทั้งยังเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตจึงมุ่งวางรากฐานพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรและปศุสัตว์ไทย ด้วยการริเริ่มนำระบบการจัดการและเทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มคุณภาพผลผลิตทั้งการผลิตอาหารสัตว์การพัฒนาพันธุ์สัตว์และระบบการเลี้ยงสัตว์รวมถึงการแปรรูปเนื้อสัตว์และอาหารที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดตลอดห่วงโซ่คุณค่าธุรกิจ ทำให้เบทาโกรเติบโตมาอย่างต่อเนื่องเป็นธุรกิจอาหารและเกษตรอุตสาหกรรมชั้นนำครบวงจรของไทย ดรชัยวัฒน์ถือเป็นผู้บุกเบิกและพัฒนาวงการสุกรของไทยมีการเช่าเหมาลำเครื่องบินนำเข้าพ่อแม่พันธุ์สุกรจากประเทศอังกฤษเพื่อพัฒนาและปรับปรุงสายพันธุ์ให้มีความเหมาะสมกับประเทศไทยสามารถลดต้นทุนการผลิตและให้ผลผลิตสุกรขุนที่มีคุณภาพพร้อมทั้งสามารถแปรรูปเป็นเนื้อสุกรที่มีคุณภาพและความปลอดภัยต่อผู้บริโภค อีกทั้งยังมีการร่วมทุนกับบริษัทซูมิโตโมคอร์ปอเรชั่น ประเทศญี่ปุ่นในการผลิตและจำหน่ายสุกรปลอดโรคด้วยเทคนิคการเลี้ยงแบบ เอส พี เอฟ ซึ่งถือเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของไทยที่ทำให้สุกรปลอดโรคสำคัญและปราศจากการใช้ยาปฏิชีวนะสารเร่งเนื้อแดงรวมถึงสารเร่งการเจริญเติบโตใดๆในด้านสังคมนายชัยวัฒน์ได้สร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตมีนโยบายสนับสนุนด้านการศึกษาทั้งภายในและภายนอกองค์กรไม่ว่าจะเป็นการให้ทุนการศึกษาแก่พนักงานเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโทการให้ทุนการศึกษาแก่บุตรพนักงานการสนับสนุนด้านการเรียนการสอนและการก่อสร้างอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนเบทาโกรวิทยาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของการก่อตั้งบริษัทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตลอดจนการให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาในสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของไทย จนต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ก่อตั้งมูลนิธิสายทาน สนับสนุนการศึกษาแก่เด็กผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร พร้อมส่งเสริมช่วยเหลือผู้กระทำความดี ตลอดจนดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆ หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์อีกด้วย ประธานกิตติมศักดิ์เบทาโกรยังได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จาก เจ็ด มหาวิทยาลัยในประเทศ ได้แก่วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการตลาดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเทคโนโลยีการอาหาร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สัตวศาสตร์ ภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ